สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ พามาชมต้นทุเรียนเล็กครับ แปลงทุเรียนเล็กเนาะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมการเนาะ การตัด แต่งกิ่งแขนงครับ เนื่องจากมันทำให้มันโตช้าเนาะ เราก็ตัดแต่งกิ่งที่ไม่มีความจำเป็นออก อย่างเช่นกิ่งนี้ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันพยายามเบี่ยง ออกด้านข้างเป็นสองกิ่งเนาะ เราก็ทำการตัดกิ่งที่มันตรงครับ กิ่งนี้เนาะ ตรงเนาะ กิ่งนี้เป็นกิ่งแขนงครับ ก็แต่งเรื่อยๆครับ เพราะว่าการแต่งมันทำให้ยอดมันเดินเร็วเนาะ นะเพื่อนๆ กิ่งนี้เราก็ตัดออกเลยครับ เนื่องจากพอมันกิ่งแขนงมันใหญ่ มันจะทำให้ ยอดที่เราไว้เนาะมันอั้น แล้วทำให้ยอดมันเดินช้าครับ แล้วก็กิ่งมันจะโตช้า เราก็สังเกตเรื่อยๆครับ คอยดูแปลงทุเรียนของเรานะ คอยดูเรื่อยๆว่า กิ่งแขนงที่เราไว้ กิ่งที่เราไว้มันเดิน ได้ดีหรือเปล่า อย่างเช่นพวกนี้ครับ มันเดินช้าเนาะ แล้วก็มีแมลงลงเนาะ แมลงลงบ้างก็ไม่มีปัญหาครับ ก็มันยังไม่เยอะเนาะ เราก็ยังไม่ต้องไป จัดการมัน นะเพื่อนๆ ยอดมันก็เดิน ทุกยอดเลยครับ แล้วเราก็มาดูว่ากิ่งไหนที่มันทำให้ยอดมันไม่พุ่งเนาะ อย่างพวกนี้ครับ มันอยู่กิ่งข้างในเนาะ กิ่งแขนงข้างใน เราก็ต้องคอยมาตัดแต่งออกครับ มันเป็นกิ่งใหญ่เนาะ กิ่งแขนงใหญ่ แล้วก็มันชิด โคนลำต้นเกิน เราก็ตัดออกเลยครับ เพื่อให้กิ่งมันยืดออก ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แต่งไปเรื่อยๆ ต้นนี้เนาะต้นนี้ก็เสียบหลัง อายุของมันน่าจะอยู่ราวๆสัก3 เดือนได้ น่าจะ3 เดือนได้ครับ กิ่งพี่เลี้ยง ผมตัดออกเลยครับ เป็นการทดลองอีกทีนึงครับว่าการตัดกิ่งพี่เลี้ยงในช่วงที่มัน เล็กๆ ในช่วงที่มันสังเคราะห์แสงพอได้อยู่ คือใบไม่เยอะครับ ก็เลยลองตัดออกดูว่ามันโตเร็วแค่ไหนครับ เช้าๆเนาะเมื่อวานฝนตกวันนี้ก็ แดดจ้าเลยครับ แดดจ้าเลยวันนี้ก็ลองมาตัด กิ่งแขนงออก เพื่อให้ กิ่งที่เหลือมันโตเร็วขึ้น อย่างเช่นกิ่งนี้ครับมันพยายามชันเนาะ ก่อนหน้านี้มันพยายามชันขึ้นมา เราก็ตัดแต่งให้มันออกด้านข้างเนาะมันก็ยังไม่โน้ม เราก็คอยแต่งกิ่งแขนง เพื่อให้ยอดมันโน้มเนาะ เดี๋ยวพอใบมันหนักมันจะโน้มลงครับ นะครับ เราพยายามตัดแต่งกิ่งที่อยู่ข้างในออก เพื่อให้มันโน้มปลายกิ่ง ก็5 เดือนแล้วเนาะ5 เดือนกว่าๆแล้วเพราะว่าวันที่25ที่ผ่านมาครบ5 เดือนครับ ตอนนี้ก็มุ่งสู่เดือนที่6นะ มุ่งสู่เดือนที่6ส่วนใหญ่ถ้าเช้าๆไม่ติดธุระอะไรผมก็จะพยายามเดินดูทุกต้นครับ ไม่ว่าจะเป็นโคนต้นเนาะ ซึ่งบางครั้งพวก หนอนและแมลง คอยมาสังเกตมันครับว่า มันมีหนอนและแมลงหรือเปล่าส่วนข้างบนนี้ก็เป็นพวก เพี้ยนะพยายามสังเกตเกือบทุกวันครับ เพื่อนๆยอดมันก็เดินดีนะ ก็มีพวก แมงค่อมทองนะน่าจะแมงค่อมทอง ส่วนพริก ที่ผมปลูกไว้ตอนนี้ก็เริ่ม มีลูกแล้วนะมีลูกแล้ว ก็เยอะอยู่ครับ100 กว่าต้นนะปลูก นะครับเป็นแถวเป็นแถว2 แถว3 แถวครับ เดี๋ยวผมพามาดูอีกหนึ่งต้นครับ ซึ่งผมดูใน YouTube เนาะแล้วผมลองมา ทำตามดูครับ คือการที่เราไม่ต้องไปตัดแต่งกิ่งที่มันซ้อนกันเนาะ ที่มันซ้อนกันแล้วเราก็เอามาดามรวมกันครับผมดามได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆแล้วครับ ถึงทีนี้เรามาตัดกิ่งที่มันเล็กเนาะซึ่งกิ่งนี้มันใหญ่กิ่งข้างบนมันใหญ่ครับผมก็เลยทำการ รัดมันโดยการลอกเปลือกเนาะให้มันชนกันครับ แล้วก็ให้มันเป็นกิ่งที่ สามารถ ช่วยส่งเสริมในการยันไม่ให้มันถ่วงลงมาเวลาไว้ลูกครับไว้ลูกตรงท้องกิ่งเนาะ เราก็ไม่ต้องไปโยงอะไรมากมายครับไม่ต้องไปโยงอะไรมากมายเนาะเนื่องจากมันจะมีกิ่งข้างล่างนี้คอยดัน ไม่ให้มันห้อยลงมาครับ เป็นการศึกษาครับศึกษาแล้วก็ทำตามเนาะในเพื่อนๆที่ YouTube เขา เสนอ ในรูปแบบของการทำแบบนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ต้นนี้ดูมันรกๆนะครับเพราะว่ากิ่งแขนงมันเยอะเนาะเราไม่ได้ตัดกิ่งแขนงออกแล้วมันไม่สามารถยืดออกมา ไกลพอสมควรเนาะเราก็พยายามตัด กิ่งที่มัน แขนงที่มันใหญ่เนาะมันเริ่มใหญ่แล้ว เนื่องจากมันพยายาม แบ่งอาหารให้กิ่งแขนงเนาะ กิ่งนี้ว่า 3-4 กิ่งนะครับที่ต้องตัดออก เดี๋ยวพอมันยืดเสร็จมันก็จะโน้มลงมา แล้วก็กิ่งมันจะยืดยาวครับ กิ่งมันใหญ่เนาะ โอเคเราไปเดินดูต้นอื่นกันครับ เดี๋ยวเราไปมาดูต้นนี้ครับต้นนี้ซึ่งผมเสียบ หลังเนาะ เสียบหลังสุดเลยครับ แล้วก็น่าจะอยู่ราวๆสัก2 เดือนกว่าแล้วนะที่ผมเสียบซึ่งต้นพื้นบ้านมันโตช้าครับพอมันโตช้าเสร็จเราก็เสียบช้าเนาะเนื่องจากมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ พอหลังจากเสียบติดเสียบครั้งเดียวเลยครับเสียบติดเนาะมันก็พุ่งเร็วเลยครับ ระยะเวลา2 เดือนน่าจะ2 เดือนนิดๆแล้วครับ มันก็พุ่งไปเร็วมากอันนี้พยายามแย่งกิ่งประธานเนาะ เดี๋ยวก็น่าจะเอาออกก่อน น่าจะออกเดี๋ยวพอให้มัน ตั้งตัวสักระยะก่อนครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองอีกทีคือตัดกิ่งพี่เลี้ยงออกเลย ลองดูว่ามันสามารถส่งให้ กิ่งพันธุ์ที่เราเสียบโตเร็วมากน้อยแค่ไหนครับ อย่างเช่นต้นนี้นะเพื่อนๆ ต้นนี้คือมันเราต้องเอากิ่งนี้ออกครับเห็นไหมมันซ้อนกัน3กิ่งเนาะซึ่งมันเป็นระนาบเดียวกันจากข้างบนลงล่างเนาะ จากที่เราต้องการตัดกิ่งนี้ออกเราก็เอามาดามเป็นกิ่งเดียวกันครับ ดามเป็นกิ่งเดียวกันเนาะแล้วก็ตัดยอดในกิ่งที่มันเล็ก แล้วก็ส่งเสริมให้มัน ไม่ต้องไปโยงเนาะทีหลังเนาะมันสามารถ ดันกิ่งนี้ให้มันเป็น ที่ไม่ต้องโยงครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทำเนาะต้นนั้น ต้นนี้ผมตัดแต่งไปเรียบร้อยแล้วอ๋อยังเหลือกิ่งหนึ่งเดี๋ยวครับเพื่อนๆ กิ่งนี้เนาะมันพยายาม กินอาหารโดยที่ไม่จำเป็น ส่วนกิ่งนี้มันเล็กแล้วเนาะตัดออกเลยครับ เราแต่งได้เรื่อยๆครับ ไม่ว่าต้นทุเรียนไซส์ขนาดไหนนะ พยายามแต่งเรื่อยๆ ซึ่งถ้ามันไม่จำเป็นเราก็สมควรแต่งออกครับ เพื่อไม่ให้มันกินอาหาร ในส่วนของที่เราจะส่งเสริมให้มันเจริญเติบโตเนาะเห็นไหมเพื่อนๆต้นนี้มัน สูงประมาณ2 เมตรกว่าแล้วครับแล้วก็ยอดมันเดินดีมากครับ เนื่องจากหลายปัจจัยเช่นการใส่ปุ๋ยเนาะการใส่ปุ๋ยแล้วก็การตัดแต่งกิ่ง ก็ระยะ5 เดือนกับอีก5 เดือนกับอีกประมาณสัก 7-8 วันน่าจะได้ครับ กิ่งนี้เนาะกิ่งนี้มันพยายาม ขนานคู่กันเลยเดี๋ยวผมก็ต้องทำการดามอีกทีนึงเนาะ ดามแล้วก็ลดบทบาทกิ่งให้มันน้อยลงลดกิ่งให้มันน้อยลงครับ เนื่องจากกิ่งมันเยอะพอสมควรอยู่ ต้นนี้ก็เป็นต้นหัวมุมเนาะซึ่งมันเจริญเติบโตดีเนี่ยครับกิ่งนี้เห็นไหม เพื่อนๆมันพยายาม ส่งอาหารเลี้ยงไปยังกิ่งแขนงกิ่งนี้เราก็ตัดออกเลยครับ ก็หลายกิ่งอยู่เนาะกิ่งนี้ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมาเดินชมเนาะการตัดแต่งกิ่งแขนง ที่เราไม่มีความจำเป็นครับเพื่อส่งเสริมการที่ให้ยอด มันสามารถพุ่งออกด้านข้าง ไปได้ให้ไกลครับซึ่งเป็นการแขวนลูกในอนาคตเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ